สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับแมนและทีมงานขายที่ดินอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับผม วันนี้แมนก็จะมาขายที่ดินอำเภอปักนะครับอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ขายที่ดินสร้างบ้านสวนในอำเภอปักสวยๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะลงมาจากถนนเส้นหลัก สามศูนย์สี่ เพียง สามสิบ เมตรเท่านั้นครับผม ถนนเส้นหลักเส้นนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลนใหญ่เลยนะครับ ที่จะไปปราจีนนะครับผม ที่ดินก็ตามรูปตามทรงที่แมนได้วาดไว้ได้ขีดไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวแมนจะอธิบายเรื่อยๆนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับอยู่ยามเกษียณนะครับ แล้วก็จะมีคำถามว่านะครับว่าทำไมที่ดินแปลงนี้ถึงเหมาะสำหรับไว้ยามเกษียณนะครับ ก็คือหนึ่งยามเกษียณนะครับ ยามเกษียณอายุเราต้องการอยู่อย่างสงบ และต้องการบรรยากาศที่ดี ต้องการที่พักผ่อน ต้องการจัดสวนปลูกบ้าน ปลูกต้นไม้ เลี้ยงปลา และสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาตินะครับ และสอง ยามเกษียณอายุนะครับ เราจะอยู่แต่ป่าไม่ได้นะครับ จะอยู่แต่บ้านสวนเป็นป่าเลยไม่ได้ ต้องมีทางเข้าออกสะดวกสบายและไม่ไกลผู้คน เพราะว่าเราอายุมากแล้วนะครับ ตอนยามเกษียณ ต้องการที่ใกล้แหล่งชุมชนและเป็นที่ปลูกบ้านสวนที่ดีที่สุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องการใกล้โรงพยาบาล โรงเรียน หรือร้านสะดวกซื้อ ผมจึงเข้าใจและจัดหาที่ดินผืนนี้มาให้ครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ เนื้อที่ ห้า ไร่ หนึ่ง งาน สิบสี่ ตารางวา ขาย หนึ่ง ล้านบาทต่อไร่ครับผม จะบอกก่อนเลยนะครับว่าราคานี้ไม่แพงเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยที่ดินแปลงนี้ลงจากถนนเส้นหลัก สี่เลน สามศูนย์สี่ แค่ สามสิบ เมตรเองครับผม เป็นเส้นหลักที่จะไปปราจีนและเข้าโคราชได้ครับ สอง ที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับผม เช่น โรงพยาบาล วัด โรงเรียน ปั๊มน้ำมัน ร้านสะดวกซื้อ หรือสถานที่ราชการต่างๆครับผม นี่ครับผมระยะทางแค่ สามสิบ เมตรเองครับผมลงมาจากถนนใหญ่ แต่ว่าลักษณะแบบเป็นบ้านสวนที่สวยมากเลยครับผม นี่ด้านทางเข้านะครับ ทางเข้าอยู่ตรงครัว บี เอ็ม นะครับผม และสามที่สำคัญเป็นบ้านสวนอย่างที่เราต้องการด้วยครับ สามารถปลูกบ้านสวนได้อย่างที่เราต้องการวิวบรรยากาศบ้านสวนแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับผม ราคานี้จึงไม่แพงครับผม ถ้าแลกมาในสิ่งที่ดีสำหรับครอบครัวคุณ หรือพ่อแม่คุณ หรือคนที่คุณรักนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับผม ทิศตะวันออกกว้าง หกสิบเจ็ด เมตรนะครับ ทิศใต้กว้าง เก้าสิบเจ็ด เมตร ทิศเหนือลึก หนึ่งร้อยสิบเก้า เมตร ทิศใต้ลึก หกสิบเก้า เมตร ระดับความสูงจากน้ำทะเล สองร้อยแปด เมตรครับผม ที่ดินแปลงนี้จะติดทางสองด้านนะครับ จะติดทางทิศตะวันออกและทางทิศเหนือนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ที่ว่าการอำเภอปักธงชัย สาม กิโลเมตร เทสโก้โลตัส ตลาดปักธงชัย สาม กิโลเมตร บิ๊กซี ปักธงชัย สาม กิโลเมตร และปั๊มน้ำมันบางจาก ปั๊มน้ำมันคาวเทค ปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับผม จากที่ดินแปลงนี้ก็จะเริ่ม ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับ เพราะอยู่ละแวกนั้นเลยครับ และใกล้โรงพยาบาลปักธงชัยเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับผม หรือห่างจากตัวอำเภอเมืองนครราชสีมาเพียง สามสิบห้า กิโลเมตรครับ ที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ตำบลงิ้ว อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับผม
รายละเอียดที่ดินแปลงนี้แมนก็ได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ถนนสี่เลนเส้นหลักของเรานี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยครับผม ทั้งร้านของกิน ทั้งร้านสะดวกซื้อ ทั้งปั๊มน้ำมัน ทั้งสถานที่ราชการก็มีทุกอย่างนะครับ อันนี้แมนก็จะพูดโคราชถ่ายคลิปครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้ก็จะสวยครับผม ก็จะเขาก็จะเขียว น้ำก็ดี ดินก็ดีนะครับผม เห็นไหมครับ เขาปลูกต้นกล้วยต้นมะพร้าว โอ้เขาก็ขึ้นเขียวครับผม ที่ดินแปลงนี้น่าจะทำสวนมากเลยครับ น่าทำสวนทำไร่ทำบ้าน บ้านสวนนะครับ โอ้โห ผมว่าบ้านสวนสวยมากครับ นี่ก็เป็นคลองสาธารณะครับผม คลองด้านหน้านะครับ เป็นคลองใส่ไก่หน่อยๆเขาครับ สองด้านครับผม สวยจริงๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับ ไม่แพงเลยครับ ราคานี่ครับผม ชั่วโมงนี้เงินทองช่วยชีวิตเราไม่ได้ครับผม ชั่วโมงนี้เนาะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสุข ครอบครัวชีวิตในยามเกษียณบั้นปลายชีวิตของเราครับผม อยู่ที่จะเลือกเนาะว่า ท่านผู้ชมจะอยู่เลือกในเมืองที่แออัด หรือว่าจะมาอยู่บ้านสวนที่สวยงามที่สบายใจร่มรื่นของเรา ลองดูครับบรรยากาศรอบๆรูปถ่ายภาพต่ำนี่นะครับ มันสวยขนาดไหนครับผม นี่ก็ถนนอีกนิดเดียวก็เป็นถนนใหญ่แล้วครับ ก็คือบรรยากาศบ้านสวนแต่ว่าไม่ไกลความสะดวกครับผม คนเฒ่าคนแก่ไปมาเข้าโรงพยาบาลหรือไปเยี่ยมญาติไปอะไรนี่สะดวกสบายครับ ต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยครับผม ถ้าไปซื้ออยู่ไกลๆก็ไม่ดีนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับ ฝากติดตาม ฝาก ซับสไครบ์ด้วยครับ